สวัสดีค่ะแม่ ว่ายังไงคะ หนูกำลังมาถวายสังฆทานที่วัดอยู่นะคะ
อ้าวเหรอ แบบนี้แม่ก็รบกวนลูกสาวใจบุญของแม่ละสิเนี่ย
ไม่รบกวนเลยค่ะแม่
<coughs> ขอเชิญญาติโยมทั้งหลาย เข้ามาถวายสังฆทานในโบสถ์ได้เลยนะ
แม่คะ เดี๋ยวหนูขอวางสายแล้วก็ไปทำบุญก่อนนะคะ แล้วหนูจะโทรกลับค่ะแม่
ได้สิลูก แม่ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะ ลูกสาวแม่เนี่ยช่างแสนดีจริงๆ ไว้เจอกันจ้ะ
ค่ะ
ทำไมคุณต้องโกหกแม่คุณด้วยล่ะ
เออคือ
ลองส่องกระจกดูหน่อยสิลูก
เฮ้ย เป็นหมอเหรอ
เป็นคุณหมอ เก่งที่สุดเลยลูก <laughs> ไหนจ๋าสิลูก
ไว้ เบอร์ตองเลยเหรอ
เฮ้ย ว้าย ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ เรียนก็ไม่ได้เรื่อง แถมโตมายังเป็นแบบนั้นอีก ฉันผิดหวังในตัวแกที่สุดเลย ไอ้ลูกน่ารังเกียจ
แม่ สิ่งที่พวกเราเห็นในกระจกอ่ะ มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้
ใช่ค่ะ ในอนาคตอะไรก็เปลี่ยนไปได้หมดนั่นแหละค่ะแม่
นี่แกแน่ใจเหรอ ว่าอนาคตของพวกแกจะไม่เป็นไปตามที่ในกระจกมันบอก
หนูจะทำให้แม่เห็นเองค่ะ ว่าหนูจะไม่มีทางเป็นเหมือนในกระจกแน่นอน
ฉันจะคอยดู
เพราะแบบนี้ละค่ะ ฉันก็เลยต้องให้ลูกค้าทุกคนช่วยกันโกหก ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยฉัน
แบบนี้สิ ถึงคุ้มค่ากับการโกหกแม่หน่อย พี่ว่าเรารีบขึ้นห้องกันดีกว่าจ้ะ
ค่ะ
ว้าย ตายแล้วนี่แกแต่งตัวอะไรของแกเนี่ยน่าเกลียด
น่าเกลียดตรงไหนล่ะคะแม่ หนูว่าสวยดีอ่ะ นี่โชว์หลังด้วย
แม่คะ หนูกลับมาแล้วค่ะ
โอ้ยกลับมาแล้วเหรอลูกนั่งก่อนนั่งก่อนเป็นไงเหนื่อยไหม แหม ตื่นไปวัดแต่เช้าเชียว แล้วกลับมาเย็นแบบเนี้ยไม่เหนื่อยแย่เหรอลูก ไม่เหมือนใครบางคน แต่งตัวโชว์ชาวบ้านไปวันๆ
เอาแม่ หนูแต่งตัวแบบนี้แล้วมันผิดตรงไหนล่ะคะอย่างน้อยหนูก็มีการมีงานทำไม่เหมือนพี่จ๋า
ไม่เหมือนที่กระจกเขาทายไว้เลย ว่าจะได้เป็นหมอ <laughs> แต่สุดท้ายก็เป็นได้แค่พยาบาล ส่วนจ๋าเนี่ยเขาสายบุญเขามาทางนี้ดีแล้ว ไม่เหมือนใครบางคน ทำตัวน่าเกลียด
แม่คะอย่าไปว่าหวานเขาแบบนั้นเลยค่ะ หวานแกอย่าไปถือสาแม่เลยนะ หนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้น่าเกลียดจริงๆเลย
พี่จ๋า
พี่จ๋าเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ช่วงเนี้ยหนูเห็นพี่อาเจียนขึ้นไส้บ่อยมากเลยนะไปหาหมอดีกว่าไหมไป
ไม่เป็นไร แกไม่ต้องมายุ่งหรอก แกมีไปเข้าเวรไม่ใช่หรอไปเตรียมตัวเถอะไป
แต่ว่าพี่อ่ะมีอาการเหมือนคนท้องมากเลยนะ ไปตรวจหน่อยดีกว่าไปเดี๋ยวหนูพาไป
จะบ้าเหรอหวาน ไม่ใช่ฉันไม่ได้ท้อง แกไปเถอะนะไป
ก็ได้ค่ะ
ขึ้น2 ขีดอีกแล้วอ่ะ นี่อยู่ที่5เลยเนี่ย ท้องกับใครวะ พรุ่งนี้มีนัดกับคุณมิงเหลียนลูกค้า VIP ด้วยอ่ะ
จ๋า ไปกินข้าวนอกบ้านกับแม่ไหมลูก นี่มันที่ตรวจครรภ์นี่2 ขีดด้วยอ่ะนี่จ๋าท้องเหรอ
ไม่ใช่นะคะแม่คือของน้ำหวานนะคะหนูไปเจออยู่ที่ถังขยะ
ของยายหวานงั้นเหรอ นี่มันทำงานหามรุ่งหามค่ำ มันจะเอาเวลาไหนไปมีอะไรกับใครได้เนี่ย
นั่นน่ะสิคะ ถ้าอย่างนั้นเราตามไปดูกันไหมคะ
ตามไปดูเหรอ ตามไปดู ไปสิ ไป
ขอโทษนะหวานพี่ต้องสร้างสถานการณ์เอาตัวรอดจริงๆอะ
เอ้า แบบนี้ก็ร้อนแย่เลย
นั่นน่ะสิ หมอก็ร้อนเหมือนกัน
เป็นไงจ๋าเจอน้องไหม นี่ทำอะไรกันเนี่ย
แม่ แม่มาได้ไงอะคะ
ก็มันดูหน้าอีนางพยาบาลหน้าด้านกับหมอไร้ยางอายทำอะไรน่าเกลียดในห้องคนไข้ยังไงล่ะ ยังไม่พอนะ หมอยังทำลูกสาวฉันท้องอีก
ท้อง นี่คุณหวานท้องเหรอครับ
ไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ของฉันนะคะ แม่คะ หนูกับคุณหมออ่ะไม่ได้มีอะไรกันจริงๆนะคะแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของหนู
มันจะไม่ใช่ได้ยังไงในเมื่อจ่าเขาเจอที่ตรวจครรภ์เนี้ยในบ้านของเรามันก็ต้องเป็นของแกนั่นแหละ เพราะว่าจ่าเขาไม่มีทางทำอะไรน่าเกลียดแบบนั้นเด็ดขาด
ถ้าอย่างนั้นก็ดีค่ะไหนๆก็อยู่โรงพยาบาลแล้ว ตรวจให้มันรู้แล้วรู้รอบไปเลย
ไม่ได้
ทำไมล่ะคะพี่จ๋า พี่กลัวเหรอ
จ๋าไหนๆก็อยู่โรงพยาบาลแล้วก็ตรวจไปเถอะ หนูก็ไม่ได้มีอะไรปิดบังแม่อยู่แล้วนี่ ใช่ไหม
ค่ะแม่
ตรวจเลย อะไรนะที่จ๋าท้องอย่างนั้นเหรอ แกบอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะว่าแกท้องกับใคร
หนูท้องกับใครไม่รู้อะค่ะแม่
กับใครก็ไม่รู้อย่างนั้นเหรอ นี่อย่าบอกนะ ว่าแกทำอาชีพอย่างที่ไอ้กระจกบ้านั้นมันบอกอะ
จ๊ะ
แกทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง ฉันพยายามไม่ให้แกเจอจุดจบแบบนี้ แต่แกกลับเข้าหาสิ่งสกปรกแบบนี้เนี่ยนะ
ก็ หนูขอโทษค่ะแม่ หนูเรียนไม่เก่งเหมือนหวานแถมยังตกเรียนอีกอ่ะ หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะค่ะ
แล้ววัดล่ะที่แกตื่นไปทุกเช้าทุกเช้าเนี่ยมันคืออะไรอย่าบอกนะว่าแกโกหกฉันฮะ
ก็เพราะว่าแม่เอาเงินไปบริจาคให้วัดหมดแล้วไงคะทำให้พี่จ๋าไม่ได้เรียนพิเศษแล้วก็ทำให้หนูไม่มีเงินทุนไปสอบเป็นหมอ
ก็ที่ฉันไปวัดเนี่ย ก็เพราะว่าฉันไปทำบุญ เพราะจะได้ให้ผลบุญมาส่งให้พวกแกยังไงล่ะแต่พวกแกมัวแต่ทำตัวบาปผลมันก็เลยเป็นแบบนี้ไง
บาปงั้นเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นอะ แม่ก็คงบาปมากเลยสิ ที่ทำให้ลูกสาวของแม่ทั้งสองคนเกิดมาต้องใช้ชีวิตอย่างลำบากแบบนี้
ใช่ค่ะแม่ ถ้าแม่ support พวกหนู ได้เหมือนครอบครัวคนอื่นๆ หนูก็คงไม่ต้องมาทำอาชีพที่น่าเกลียด แล้วหวานก็คงได้เป็นหมอไปแล้ว
จ๋าหวาน
ถ้าแม่มัวแต่ยกย่องผลบุญผลกรรม แล้วก็คำทำนายอะไรนั่นน่ะ แม่ก็อยู่กับสิ่งนั้นไปคนเดียวเถอะค่ะ หนูจะเป็นคนดูแลพี่จ๋าแล้วก็หลานเอง ไปเถอะพี่จ๋า
เดี๋ยวก่อน อย่าไปเลยนะ แม่สัญญาว่าต่อไปเนี้ยแม่จะดูแลพวกแกอย่างดี
แค่นี้ใช่ไหมคะ ถ้างั้นหนูไปนะ
อย่านะอย่าทิ้งให้แม่อยู่คนเดียวเลยลูก แม่จะดูแลลูกทั้งสองอย่างดี แม่จะไม่ทอดทิ้งพวกหนูอีกแล้ว นะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นอะอันดับแรก แม่ต้องพาพี่จ๋าไปฝากครรภ์ก่อนค่ะ
ได้สิ ถึงแม้เด็กคนนี้จะไม่มีพ่อแต่ถึงยังไงเขาก็ยังมียายแล้วก็มีน้าของเขา วางใจเถอะนะแม่จะดูแลเด็กคนนี้ให้ดีที่สุด
ค่ะแม่